มาค่ะเพื่อนมาปอกขนุนกัน นี่ ขนุน โอ้ จะได้ ไม่ได้ จะได้กินหรือเปล่าเนี่ย เน่าหมดซะแล้วมั้ง เอ๊ะโอ้โห
มันมีลายทำอยู่นี่
น่าจะเน่านะเพื่อน
มีมันลาย แบบนี้สีดำนะ
นี่ค่ะ
นี่ลาย
เอาชนะอันนั้นแล้วอันนั้นน่ะ ก็ตัวเองคงเอามาเสียบเองเนี่ยเพราะทำกับข้าวคนเดียว ไม่มีใครทำด้วย นี่ค่ะวิธีปอกขนุน ง่ายไหม
นี่มันเหี่ยวเนาะเหี่ยวมัน
เมื่อก่อนนี่จะแบบ แกะขนุนนี่จะเป็นแบบอะไรที่แบบไม่อยากจะแกะเลยเนาะแกะยาก เดี๋ยวนี้ มีวิธีทำ มีวิธีทำง่ายขึ้น แต่ไม่หวานนะยายลองกินเลย ไม่หวาน ทำไมถึงไม่หวาน หรือว่าต้องแช่เย็นก่อนเนาะ ใครวะ
ไม่ใช่น้องเพลงนั่นแหละ
น้องเพลงกินข้าวยัง กินแล้ว เธอมาดูดิ อันนี้
แสดงว่ามันยังไม่จัด
มัน
แต่มันแตกมันตาแตกแล้วแต่เนื้อมันหนาใช่ไหม
มันน่ะ มันเน่าไง อืมมัน
ไปตอกไม่คนมีแต่คนรู้มากเนาะตอก
มันเน่า
เห็นเขา
เขาต้อง
มันเน่า
ตอกมา
เอาตอกใส่มันตัว
แล้วยายเห็นท่าตอกมันนะต้องดูท่าตอกมันเดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้ด้วย โป๊กโป๊ก
เขาตัดฝันออก
เอาไหม
เอาตอกใส่เลย
เอาไปแกะให้นายลงกินไหมก็แบบปลานี่แหละ
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่หวานเนาะ
เขาตอกใส่เลย กลางใส่ไหม
ก็นี่แหละ
มือนี่
แต่มันก็ยังดีกว่าไอ้ลูกอันนั้น
แกะ อันเหลืองเนาะ
มือนี่คือออกได้ปะ
เออ
หืม
เขาให้ไปอันถามเงินบ้านยายรัก
อืม
เลยไปรับหลานนะ
นี่แหละประมาณนี้แหละแกะไว้ให้ลาเกต ลาเกตไม่ต้องกินหวาน
เออแต่ไม่หวานแต่ไม่หวานกำลังดี
อืม อืม
เอาเธอมาเธอไม่ได้ปอกเลยเหรอ มันก็ยิ่งกินเนื้อไปเรื่อยๆดิอุ้ยทำไมเปลือกมันบางวะ
อืม
เนี่ยขนุนอันเนี้ยที่เออพ่อน้องเพลงเอามาจากบ้าน <coughs> พี่สาวเขา
อืม
แล้วเขาก็เอาพันธุ์เอาต้นมาให้นรงค์
อืม
ตอนนั้นยังดีกันอยู่
อืมเนาะ
เออ
ข้าวไม่มีนะ
ร้องไห้นะ ร้องไห้ไหม
อืม ไม่มีจังเลย
วันนี้ก็ไม่กินข้าวนี่ เธอว่าบักจอบมีมาเมื่อวานนี่เอามาหามาเห็นมีบักจอบ
มีสิ
บ่มี
ตอบลงมี
หาจนว่า ก็เห็นบ่เธอยังถามว่ายายอ้วนไปไหนละแล้วหาบักจอบเลยนะ
เนี่ยทางนี้มันก็เน่าสิ
ไม่ปกติแน่เลยว่ะ
กับเราหาจอบแบบนั้นถามว่ายายอ้วนไปไหน นะ แกงไก่
เพราะว่าขนาดมีดหนูอะยาย ดีนะหนูจำได้หนูทวงเอา มีดโต้หนาๆ นอมมาชอบเอามาโดยไม่บอกอ่ะ ก็ร้านไปเอาของเก่าที่บ้านไง
อืม
เอามีดนี้ให้ฟันแล้วเอามาเลยเอามาบอกมาฟันถังอ่ะ
อืม
เราบอกว่า มีดเราหายไปไหน ทีนี้ไอ้กาฟิลมันบอกว่า เอาก็ย่าเอามาฟันนี่ไงแบบเนี้ย
อืม
เขาก็เลยมาถามนั่นแหละ
เอาเฮ้ยลูก
เนาะ
ฝั่งนี้เน่าเยอะว่ะ เอ้ย
โอ้ย มันโดนอะไรวะ
เสียดาย อืม
มันไม่ใช่โดนไม้แล้วล่ะ
มันไม่โดนไม้มันตั้งแต่มันแตกก็แหละ
อืม
อืม
เราถึงถาม
แกงไข่
เรา
แกงไข่
เราก็เลยถามว่า
กินนะแกงไข่
เอาไหนบอกว่ากินข้าวแล้วแล้วทำไม ไก่ยังมีอยู่ กินกับอะไร
ก็มากินยายอ้วนก็ยายอ้วนมาทำให้กินข้าวกิน
ไม่ก็กินกับแม่เขาอะ กินไก่อะไรไก่ย่างเหรอ กินไก่ย่างหรือไก่อะไร ไก่ปิ้งเอาไก่อะไร
อืม
กินข้าวกับไก่อะไรไม่กินไงกินไก่ย่างหรืออะไรไม่ใช่กินกับไก่ปิ้ง
ไก่ปิ้ง
ไก่ปิ้งไก่ย่างก็คือกัน
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนกันใช่ไหม
คนละอย่างนะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน น้องเพียงบอกไม่เหมือนอ๋อไก่ปิ้งไม่ใช่ไก่ย่างใช่ไหม ไม่ใช่อ๋อ ขอโทษค่ะ
ยายไม่รู้เรื่องนะ
ยายขอโทษ ไก่ปิ้ง เออได้เพลงมันจะบอกอีแก้วปิ้งไก่เลยเนาะ เออว่ะไม่ใช่ไก่ย่าง
เนี่ยกดมาเลยดิ
งูบอ มื้อนี้เขาเฮ็ดกับข้าวอหย่าง ผัดไทยใส่บักแตง อย่างหนึ่ง แล้วก็ จุด ต้มยำขาหมูมาก เอกบอกเอกกินข้าวแล้วนะแม่ถึงไม่กิน เราเก่งนะเนี่ย
อืม
เราตื่นมาตั้งแต่ตี 2:30
อืม
จนถึงปัจจุบันเรายังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
เหรอ
ตี 2:30กว่า
ตื่นมาทำ
ตี 2:35
ตื่นมาทำหาโป้งเลย
คนผีบ้ามันตื่นน่ะ ตื่นแล้วมันก็เปิดไฟ
อืม
แล้วมันก็บอกมันหิวข้าว
อืม
แล้วมันบอกว่าไม่มีอะไรกินแล้วมีก็ผัด ถั่ว ผัดพริกถั่ว กินโอวัลตินก็ได้ บอกน้ำเต้าหู้ก็ไม่มีบอกกินโอวัลตินก็ได้เอาชงโอวัลตินให้ พอชงโอวัลตินให้ปุ๊บ ไม่กินกินหมี่กรอบมีกล่องหมี่กรอบกล่องนึง
อืม
นั่งกินแล้วกินนี่เนี่ยกับน้ำร้อน
อืม
กล่องเลยนะไอหมี่กรอบอะที่เป็นกล่องละ20 บาทอะละ
ปิดเทอมแล้วก็ไปอยู่กับแม่ด้วย
อืม
ไม่ไปโรงเรียน
ไปอยู่ใหม่กับเมียเขา
เขาไปทำงาน
เออ อ้าว
ก็พรุ่งนี้เขาไป
เขาขายอยู่หน้าบ้านมันเป็นหรอ
เขาไปทำไปพัทยาไงมืออื่น
หืม
ไปพัทยามืออื่น แล้ว
ไปหาพี่มีพร้อมยายทวดไปล่ะ พี่เอกน้าเอก
แล้วใครจะอยู่ดูมันนะ
ไปมันก็ไปเล่นใกล้พวกอันนี้อีกหรอก
เขาหาปลายากเขาอีกละ
ไม่ เธอไม่รู้ว่าน้องเพลงมันอยู่นู่นอ่ะ พี่มี ดูแลน้องดีจะตาย
อยากกินก็กินเนี่ยกับพี่มินั่นแหละ มีข้าวกับเบิ้ง ก็ว่าสิ
เออสมจิตก็ไป25
ถามอยู่
อืม
ถามก็ว่าสิถามอยู่
เออ ไปหาพี่มิปิดเทอมแล้วไปหาพี่มิไปกับน้าเอกโอเค ใช่ลืมไปว่าสมจิตไปที่25
อืม
สมจิตบ่ไปมันก็ไปอันนี้ได้
นาโอมิอาบน้ำให้น้องมันดูดีดูแลน้องดีตอนนั้นอ่ะที่ไปกับเราอ่ะมีแต่นาโอมินะจัดการ
เดี๋ยวเก็บเสื้อผ้า แต่พรุ่งนี้ บอกป๊าป๊าเอาไอ้นี่เสื้อผ้าให้ด้วยนะ ไม่ต้องไปก็ได้ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าก็ได้ ไปแค่เสื้อผ้าชุดเดียวก็ได้ไปแล้วก็กลับ ไปเห็นทะเลก็เอาตีนเอาจุ่มทะเลอย่างเงี้ยทำเงี้ยทำเงี้ย รัก
อืม
เนี่ยแนมไปถึงน้องเพลงเอาตีนจุ่มทะเลอย่างเงี้ยแล้วก็ทำหน้า <laughs> บอกฉันได้มาทะเลแล้วอย่างเงี้ย
น้องเพล ท่านไม่ไปเลยอ่ะ
เอาพูดก็พูดน่ารัก
อืม
ยายทวดอ่ะ ยายศรีอ่ะ
อืม
แกยังได้ไปเขาคิชกูฏได้ไป ไอเนี่ย ดอยสุเทพได้ไปนี่นะได้ไปขึ้นเชื่อไหมว่าฉันอ่ะ ไม่เคยได้ไปเลยอ่ะ
อืม
เธอมีผัวเนาะ ไอ้สีก็ไม่มีผัว
ตอนนั้น ไม่ใช่ยายตอนนั้นอ่ะตอนเด็กที่เขาไปน่ะ พอ ขนาดงานแต่งป้าวันดีนะ ไปพอถึงวันไปปุ๊บ สอบ ต้องติดกับวันสอบทุกครั้งเลยอ่ะ อดไปทุกครั้งเลยตอนนั้นแล้วนึงเขามีนี่ไปอ่ะเขามีรถพาไปอ่ะไป อะไรพระพุทธบาทอ่ะ
อืม
บอกโหยบอกไม่ได้ไป
เฮ้ยก็อยากไปนั่งอยู่
มันมีแบตปะล่ะ ที่ไม่กี้มีป่ะไม่กี้มีชาร์จแบตไหม มีสายชาร์จแบตนี้ป่ะนี่ไงชาร์จตรงนี้ มันก็ไม่ติดอ่ะมันหมดไม่ใช่เหรอ หมดแบตหมด อ๋อเดี๋ยวมันก็
เขาเทไปนั่งเหรอเขาจะไปบ้างก็ไปกระติกกระติกจาก
เขาโตแล้วเขาจะไปทำงานเธอ พี่ชายเขาจะไปทำงานเอ้ยพี่เคเขาจะไปทำงานเขาโตแล้ว
ไปแต่ในโรงพยาบาลเลย
เอาเหรอ คอยสักครู่ดิ
เขาไปทำงานในโรงพยาบาลนะ
ไหนเรียกยายดูด้วยมันกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
มันเหลือ2%เองเพลง
ไปทิ้งคาทีเขาพาไปข้างนอก
เปอร์เซ็นต์เองเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดับชาร์จแบตแป๊บเดียว เนี่ยเอาเสียบ
ไปทำงานตามโรงพยาบาล
ไปละตอนลงโทรเรียกแล้ว เรายังไม่กินข้าวเลยนะเนี่ย2 ทุ่มแล้ว
ก็แล้วแต่สิเนาะหยองเนาะ
มือนี่ฉันตื่นตี 2 ตี 3อีกที่หายเลย
เหม็นน่ะ
ผู้ใด
เหม็นน่ะ เหม็นน่ะ
เออเมื่อตอนเย็นนี้ เด็กมันไล่กันมาไล่ตีกันหลังบ้านหลังบ้านฉันคลองประปา
อืม
ตำรวจไล่กวดมอเตอร์ไซค์เป็น10 20คันเลยอะ
เหรอ
วู้วู้ มันวิ่งหลงเว้ยมันไปเข้าซอยบ้านไอ้โอหมาไล่กวดออกมา
อืม เออ
โคตรขำเลย
อืม
มันคงเลี้ยวเข้าซอยมันนึกว่าซอยนั้นไปได้
อืม
เมื่อกี้ทำอะไร
อืม
เมื่อกี้ทำอะไร
ตำรวจจับได้ปะล่ะ
เมื่อกี้ไลฟ์สดเหรอ
จับได้ไหม
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์สดนะแกะขนุน
แกะขนุนแล้วก็ไลฟ์สด
อืม ปอกขนุน
ปอกขนุนทำไม
อืม
ปอกแบบนี้เลยกินได้
อืม
กินแบบนี้เลย แต่ว่าก็คือกินแบบนี้ ไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ทำไมอันนี้ไม่ใส่อันนี้อ่ะ ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวค่อยแกะ
ทำไม
อืม
ทำไม
กินไหม
แมวอ่ะมันเหม็น
ไม่เป็น
ไม่ชอบ
ลองกินนะ
แมวอ่ะ ไม่ชอบมันไม่อร่อย ไม่กิน เมื่อกี้ สวัสดีทุกคนด้วย
เออ สวัสดีทุกคนใช่ไหม มาทุกคนสวัสดีค่ะ ขนุนเราก็แกะเสร็จแล้วนะคะนี่ อืม
โอ้สวัสดีบ้าง
ก็หวาน
สวัสดีบ้าง
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาปอกขนุนกันนะคะ
อ่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
วันนี้เรามาปอกขนุนกันนะคะ
อือหือ ขนุน นี่ค่ะ สีสวยมากเลย แล้วก็อย่างนี้นะคะเดี๋ยวค่อยมาแกะ อีกทีนะคะ สวยเนาะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย